สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาซ่อมพัดลมตัวนี้นะครับ อาการเสียก็คือพัดลมมันฝืดนะครับ เนื่องจากตัวผ้าซับน้ำมันข้างในเนี่ยมันเปื่อยมันยุ่ยหมดเลยนะครับทำให้มันไม่เกะกะน้ำมันนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากตัวบูชให้เป็นตัวตลับลูกปืนนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องมา service ไม่ต้องมาเติมน้ำมันนะครับ หลังจากที่เราถอดบูชออกแล้วนะครับ ก็จะมีบ่าของเดิมอยู่นะครับ ซึ่งไม่สามารถใส่ตลับลูกปืนลงได้เลยนะครับ เราจะต้องคว้านตัวบ่าตัวนี้ออกให้เรียบก่อนนะครับ โดยจะใช้ดอกคว้านตัวนี้นะครับ จะใช้เบอร์ 28 นะครับ ซึ่งจะต้องคว้านให้หมดให้เรียบเลยนะครับ พอคว้านเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับเราก็ใส่ตลับลูกปืนลงได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดตลับลูกปืนของพัดลมขนาด 16 นิ้วนะครับ ก็จะใช้ลูกปืนเนี่ยขนาด 628 นะครับ แล้วก็จะมีชุดลูกยางมาให้พร้อมติดตั้งนะครับ วิธีติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ ก็คือใส่ลูกยางเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวตลับลูกปืนนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ประกอบทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนตัวบูชของพัดลมเป็นตลับลูกปืนนะครับ